สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาชม รถ คลาสสิกครับผมเป็นเป็นดัมคลาสสิกนะครับดัมสี่ล้อนะครับ ก็ น่าจะเป็นรถ ประกอบเองนะที่เมืองไทยนี่แหละครับคันนี้ โอ้โห ดีไซน์ได้สวยงามมากครับคันนี้ใครได้เป็นเจ้าของนี่ คลาสสิกจริงๆนะครับ เป็นรถ เรียกว่าลักษณะเป็นอีแตนนี่แหละครับเป็นอีแตนแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ สี่สูบนะครับสี่สูบนะ <coughs> สี่สูบหรือห้าสูบเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเครื่องยนต์สี่สูบครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะ แต่ก็วางได้ดีนะครับวางได้ดีนะครับหม้อน้ำหม้ออะไรก็ ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ เอ่อคันนี้ครับผม ขายนะครับขาย นี่ดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ สวยงามครับผมเห็นจินจังว่า กระจกก็กินขาดแล้วใช่ไหม โอ้คลาสสิกจริงๆนะครับ แบบนี้วัยรุ่นชอบเลยครับผม ไว้วิ่ง อ่า วิ่งอ้อยวิ่งมัน อ่าบรรทุกพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับตัวนี้โอ้โห คัสซีก็จะเป็นเหล็กรางนะครับ เป็นเหล็กรางน่าจะเป็นหน้าสี่นะครับหน้าสี่ประกบกันสอง สองเส้นนะครับ <coughs> คัสซีเหล็กราง แล้วก็แบตเตอรี่นี่ใช้แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้สองลูกเลย ไฟฟ้านี่เหลือๆนะครับ อืม ระบบเกียร์นะครับ รุ่นอะไรนี่ ใครทราบนะครับคอมเมนต์กันด้วยนะครับตัวนี้เอาเป็นว่า ใช้งานดีนะครับใช้งานดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ ยางตัวนี้น่าจะเป็นยาง อ่ายางแปดนะครับโอ้ ยางเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ห้าขีดสิบห้านะครับ ตัวนี้ เป็น เพลาอย่างดีเลยนะครับเพลาเขานะ นี่ โอ้ แหนบนี่อย่างหนานะครับแข็งแรงทนทานน้ำหนักนี่ สี่ห้าตันนี่สบายๆนะครับ เอ่อตัวรูปของตัวกระบะนะครับตัวกระบะดำนี่ ลักษณะจะคล้ายๆกระบะรถดำเลยนะครับ เขามีการบุบมีการปั๊มให้เป็นแผ่นขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อม แล้วก็มีแผงคอกสูงนะครับตัวนี้ เหมาะมากเลยวิ่งใน สวน ในสวนเกษตรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกระบะว่าเป็นพื้นอะไรนะครับโอ้พื้นเหล็กอย่างเรียบอย่างสวยครับผม พื้นของเขานี่เรียกว่าเนียนกิ๊กเลยครับยังไม่มีบุบเลยนะ นี่ มองด้วยสายตาเปล่าเราก็รู้แล้วนะครับว่ารถสภาพนี่ยังไม่ช้ำเลยนะครับ <coughs> เอา ใครชอบ คันนี้ครับผมรีบโทรมาครับผม รีบโทรมา เป็น รถเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คลาสสิกมาก สีสันสวยงามนะครับ ใครได้ไปก็เหมาะเลยนะครับผมราคา อยู่ประมาณ แสนกว่านะครับผม แสนสองแสนสามนะครับก็สนใจกันจริงๆก็ต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ที่อู นี้มีรถราคาถูกนะครับถูกจริงๆนะครับผมราคา จับต้องได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเอ้ายังไงก็ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ <coughs> ข้างหน้านี่โอ้โห กันชน <laughs> โอ้ทำได้สวยนะครับทำได้สวย ตัวนี้ก็เป็นกระจังหาอะไรมาปิดหน่อยก็สวยเลยนะครับ <coughs> มีป้าย บนหัวนะครับคนสวนนะครับคนสวน โอ้สวยสวยสวย เอา มาดูภายในกันหน่อยนะครับ มาดูภายในกันหน่อย นี่ ภายในโอ้กุญแจก็อยู่ สตาร์ทติดหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ภายในครับนั่งได้สองคนเลยนะครับนั่งได้สองคนนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับผม <coughs> สตาร์ทดู เอาตอนนี้เรามาอยู่ภายในนะครับ ก็ จากระดับหลังคาหัวขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พอดีนะครับ <coughs> มีที่นั่งได้สองคนนะครับ ที่นั่งได้สองคนเป็นแอร์ธรรมชาตินะครับ ดูข้างหน้าพวงมาลัย นี่ สตาร์ทติดไหมเนี่ย พุ่งไหม ฮะลองสตาร์ทดูสิ โอ้ ป้า ติดเลย สตาร์ทติดเลยต้องเผาหัวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ จางออกออกอย่าอยู่หน้ารถ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูครับผม เอาต้องเผาหัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามีระบบเผาหัวหรือเปล่านะ นี่หรือเปล่า รุ่นเก่าๆมันน่าจะต้องเผาหัวก่อนนะครับ นะ ลองดูสิ
ปล่อยขายกี่แสน
เดี๋ยว ลองดู เอ๊ะ
แบตหมด
หืม
แบตหมด
แบตหมด
อืมสภาพเงี้ยแบตหมดอย่างเดียว เท่
เดี๋ยว โอ้แบตหมดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ทำไงจะได้ลองเนาะ แบตหมดครับผม แบตหมดแต่ว่าโอเคครับระบบสตาร์ทใช้ได้ครับผม เดี๋ยว ให้ทีมงานเปลี่ยนแบตก่อน ลองดิใส่แบตใหม่ <coughs> เอา เอาเลยพรีเซนเตอร์สุดหล่อครับสตาร์ทรถนะครับเหยียบคลัตช์ด้วยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเผาก่อนไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่นมันมีสวิตช์
เผามาทางนี้ เผามานี่ก่อนสักแป๊บหนึ่ง แต่ก็แล้วแต่คันเร่งดู เอาเป็นว่าเรายังไม่รู้ว่าสตาร์ทยังไงนะครับ มันต้องมีสาย สวิตช์อะไรสักอย่างนะครับ ถึงจะสตาร์ทติด นะครับ เดี๋ยวรอ ให้ช่างใหญ่มาก่อนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ รีวิวไปก่อนนะครับผม เอาตัดดูอีกครั้งดิ มันต้องมีสวิตช์อะไรสักอย่างแหละเอาโอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้หน่อยนะครับผมสำหรับอีแตนคันนี้นะครับ ก็ถ้าถ้าจะขายก็คือรถต้องใช้งานได้ครับผม รถต้องใช้งานได้ครับถึงขายนะครับเดี๋ยวเรา ให้ช่างใหญ่มาก่อนนะครับ <coughs> แต่ว่าเสนอราคาให้ เอฟ ซี ได้ ชมนะครับเผื่อท่านใดอยากจะมาดูรถนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยครับผมยังไงก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ มีสินค้าใหม่ๆสินค้ามือสองราคาจับต้องได้ก็เดี๋ยวจะ เอามาลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับก็ติดตามกันไปนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับขอบคุณมากครับ